โอเคนะผมก็สวัสดีด้วยนะผมว่าผม Mr.Rocky เกมแซดนะผมก็ วันนี้ก็อยู่กับเกม เกมเศรษฐีนะผม วันนี้ผมจะมาเล่นกับใครนะผมมาเล่นกับพี่ชายผมนะผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวเราผมก่อนนะผมเดี๋ยว ตัวผมชื่อพูดสาวอะไรวะเนี่ย แล้วเสียงดีแล้วเสียงดี พูดสาว คาทิลีน่านะผม ผมสำหรับข้อมูลก็ประมาณตามนี้เลยนะผม อันนี้ก็
อืมไม่มีอ่ะ
จะมาแข่งกับพี่ผมนะผม โอเคนะ รอให้พี่ผมเข้ามาก่อน ไม่พูดเลยเหรอครับ พูดได้นะครับ งั้นผมขอตัดไปตอนที่เข้าห้องอันนั้นเลยนะผม โอเคผมก็มาแล้วนะผมนี่ผมพี่ผมก็ได้เข้ามาแล้วนะผมนี่เตรียมพร้อมแล้ว เริ่มเกมเลยนะผม โหมันเล่นโคตรเร็วเฮีย ชัวชัวชัวร์ๆนะจุดจุดนี้ แหลกไปก็ต้องขออภัยด้วยนะผม โอ้ my god เย้เย้ ขี้กากว่ะ ผมเคยชนะพี่ผมตั้งหลายครั้งแล้วนะผมพอเขาแพ้เขาก็จะหัวร้อนขึ้นมาเลยนะผม ผมก็เหมือนกันนะผมพอผมแพ้ก็จะหัวร้อนขึ้นมาเลยนะผม เป็นอะไรที่ต่างคนต่างหัวร้อนเลย โอ เอ็ม จี ซื้อ ซื้อทุกบ้านครับผม
กี่เอ็มเนี่ย
สอง เอ็ม คัช ชิดเป็ด อย่ากดตีนนิสัตว์ ขี้โกงว่ะ
อืมแต่กูก็ไม่มีบ้านหรอก
กูตีนว่ะมึงอะ ขี้กาเข้าหัวกลวย ไอ้ขี้กากเอ้ยเข้าหัวกลวยมึง คือยาวครับผมยาวยาว สามไม่เหี้ยเดินเลยทั้งนั้นน่ะมึงอะ โอ้ขี้กากตกบ้านกู ลุกเข้ามาทางพ่อมึงดิ
นี่ครับ
มาแล้วนะผมมาแล้ว โอ้โห เชี่ยอะไรเนี่ยไม่เอาได้ไหม โอ้ แม่งไม่บังคับไม่ซื้อยิบหายเลย
มันทำให้อะไรนะ
เกลียดเกมนี้ว่ะ เอ้าแล้วทำไมแม่ง ชาร์จไม่เข้าวะ
โอ้ นี่มีผักกอดสีขาวอ่ะ
อืม
มีผักเต็มสีขาวอ่ะ
คืออะไรอ่ะพวกนี้
หัวร้อนเว้ย เฮ้ยมึงอยากตายไหมสัตว์จบเกมนี้มึงตายแน่มึงไม่รอดแน่
ฮะ
เหลือยี่สิบบาทนะ
กี่บาท
เหลือยี่สิบ
จบเกมนี้ไม่รอดแน่สัตว์จบเกมนี้ไม่รอดแน่
อันนี้กี่บาทนี่
สามสิบห้าบาท สามห้าตอนหกสิบห้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
จบเกมนี้ไม่รอดแน่แต่จบเกมนี้ไม่รอดแน่ บอกจบเกมนี้ไม่รอดแน่
เอ้า ทอนเท่าไหร่นะ
มันหกสิบห้าบาท
อืม เหรียญหนึ่งแล้วเหรอ
จบเกมนี้ไม่รอดแน่จบ
เล่นแข่งกันมา
อืม
เกมนี้ไม่รอดแน่ ตายหาไปซะ มา โอ้ยอย่าโกงดิอย่าใช้เกมช่วยดิ
เกมอะไรมึงเล่นเอง แลกยี่สิบไหม
แลกยี่สิบ
มันไม่มีเหรียญสิบอ่ะ
เหรียญบาทก็ได้
ปุ๊บ นี่แน่
เหรียญสิบก็ได้เหรียญบาทกับบาทอีหลีเนาะโอ้ยคนเนาะ
มันไม่มี นะไปก่อน
ซื้อต่อแม่ง
เอาเหรียญบาทก็เอา
อู้อย่ายุ่ง อย่ายุ่ง
เหรียญเด้อ แพ้
เอาฟุกกับแพ้
แพ้
ฟุกอย่าโกง
ผูกมาตั้งแต่เหรียญอยู่ แพ้
ฟุกมันโกง
โกงแท้ผูกมาตั้งแต่เหรียญอยู่
ฟุกมันเล่นแล้วเมื่อกี้
เหรียญอยู่ไสเดี๋ยวนี้
มันเล่นแล้วเว้ย
ไหนยาย พอยังยาย
เช็ดเป็ด
หนึ่งสองสามยาย อันที่หนึ่ง
เช็ดเป็ดเอ๊ะ
สอง
อาจจะมีเสียงมากก็ต้องขออภัยด้วยนะผมรู้ว่ามาอยู่หน้าบ้าน
พันสอง
คาตันเชิดพ่อมึง
หกร้อยห้าสิบบาท เจ็ดร้อยห้าสิบแปดร้อยห้าสิบ
เช็ดดากเอ้ย
พันสามร้อยห้าสิบ
เช็ดดาก
ขึ้นทุกอย่างยาย เก่านี่มันเกิดการเก่าการใหม่อะยาย
พี่โม่นับดูดีครบไหม
มีเหรียญสองมัน เอาบ่ยาย
นี่ ครบไหมนับดูก่อน
เดี๋ยว รวมได้เท่าไหร่
แหลกไอ้เหี้ย
หกร้อยห้าสิบครับ
ไม่รู้นี้ทำไม
เอ้า
เย้เค
ยี่สิบ
พอดีเป๊ะ
ฮะ อีกอีกเท่าไหร่นะ
ว่าแล้ว
สามหกร้อยห้าสิบบาท
เลือกคืนนี้ มันดีแค่ไหน โอ้สุดยอด สวัสดยอด
พัดมาหาแพ้
สองถุง
สวดยอดสวดยอด
ควาย มึงชนะแน่นอน
ทำไมแนวเก่าครับ หนึ่งสาม
มันสวดยอดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อันนี้พันสี่ครับ อันนี้พันสาม อันนี้พันบาทพันอะไรพัน
โอ้ไม่ตกที่กูวะ เยเคเปลี่ยนพื้นที่กับตู
ของเก่าครับแต่ว่ามันขาดพิเศษ
เร็วๆด้วยสัตว์แม่มึง
นี่ครับมีสิบห้าโลแล้วจ้ะ
เอากูตีนว่ะ
เอาตัวไหน
ไอ้เชี่ยนี่มึง
เอาเอาตัวไหนย่าจะได้คิดดี
เชี่ยนี่พวกคุณตีนนี่สัตว์เล่นอะไรก็ไม่เล่น เล่นกูตีนหลายเล่นกูตีนหลายฟุกเล่นกูตีนหลาย
แล้วผมจะคิดให้ยาย เอาทั้งหนึ่งเลยยาย
แล้วกูตีนเลย
ทางไหนไปทางไหนครับ
เอ้ยมึงทำอย่างนี้มึงเป็นอย่างนี้มึง
ขอชนะไปครั้งหนึ่งหน่อย
พอชนะไปครั้งหนึ่งกูเล่นกับมึงไอ้เหี้ยกูชนะ แล้วมาบ่นให้กูหา
สามร้อยเก้าสิบบาท
กูนี่หัวร้อนเลย
เล่นไหม
เล่นอีกมึงก็แพ้กูมึงก็มาหัวร้อนให้กู
เอาอีกไหมล่ะอีกครั้งหนึ่งจะเป็น สิบ เอ็ม ไหม
ไม่กูไม่ได้กับมึงแล้วกูเกลียดมึง
สามร้อยเก้าสิบ
เห็นไหมหัวร้อน
เย้ผมชอบก็กดไลค์และกด subscribe วันนี้บายหัวร้อนเกมมิ่ง